แหเบอร์อะไรพี่
ไม่รู้เบอร์เหมือนกันครับ หนึ่งเซน
อืมแหหนึ่งเซน อู้ตัวใหญ่อยู่นะ อู้ตัวใหญ่อยู่ เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ปลาเหล็กโคน
ปลาเหล็กโคน โอ้ พอได้พอได้นี่อยู่ อันนี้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 เหมือนปลาทูเลยปลาอะไรเนี่ย นี่ครับเพิ่นสิวานให้เบิ่ง วานเอาปลา ปลาเล็บโทนเพิ่นบ่ อู้ผีลอยพี่ มันมันมันไม่แตกเหรอ อืมน่าจะเป็นแหสักสักหกศอกพอดี สักแปดศอกพอดี
นี่อ่ะแปด
นี่เหรอ แปดศอกก็แปดศอก
มัน
แปดศอกสี่เมตร
ประมาณนั้นแหละ
ผมประมาณเอาสัก
มันอยู่ที่เนื้อแหก็ลูกแหลูกแหมันเล็กด้วยมันเบา
อืม
แหพวกนี้มันเบาต้องเป็นแหใหญ่
เป็นห้าศอก สักห้าศอกเนาะ
มันไม่เกี่ยวกับเนื้อของแหหรอกเนื้อศอกหรอก อยู่ที่ลูกแหว่าหนักไม่หนัก แหมันแค่ความยาวมันเนื้อแห
มันจมไม่ทันเนาะ
ที่มันถึงศอกไง
เออทำไมมองดูข้างบนมันมันตัวเล็กจังแต่แล้วเอาขึ้นมามันตัวใหญ่อยู่นะผมว่า
อยู่ในน้ำอย่างนั้น
อันนี้เอาไปตากแห้งเหรอพี่
ได้ตากเองก็ได้ทอดสดก็ได้
ทอดสดเนาะ โอ้เนื้อมันยังใสเลย ผมว่าเอาไป
เนี่ยปลาจะสะอาดเนาะ ลาบได้ไหม
เอาไปกินดิบได้ไหม
ลาบดิบอ่ะ
เออ ลองเบิ่งพอดีทอดให้เบิ่ง โอ้ลงไปเลือกสบาย เอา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 จากบาทดูบาทนี่
มันอยู่ในร่มไง
ฟัวอุ้ย
แต่แหใหญ่กว่านี้น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ เหนื่อย
<laughs> เบิ่งเพิ่นนี่ มาแล้วมาแล้ว พี่พี่มันหลีมันไปหลีอยู่แถวน่ะแถวไต่ทองเรื่อง
มันหลบอยู่ไง
อืม
หนีคือมันนี่เห็นอ่ะมันเร็วนะไม่ใช่ตอนเลยได้เลยมันวิ่งปุ๊บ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 เลย
อู้ ปลาอะไรนะครับ ปลาอันนี้แหละปลาอันนี้ใสๆนี่